โปรเจกต์ ห้า โครงสร้างการบริหารงานสำนักงานของหมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด ฝ่ายสารสนเทศ โครงสร้างฝ่ายสารสนเทศ หัวหน้าฝ่ายสารสนเทศ นางสาวณัฏฐณิชา วังเย็นธนาสิริ ที่ปรึกษาหัวหน้าฝ่ายสารสนเทศ นายธนพล บุญชูอยู่คง เจ้าหน้าที่จัดเก็บข้อมูล นายภีมพัฒน์ เหลืองสมบัติ เจ้าหน้าที่จัดทำข้อมูลสารสนเทศ นางสาวภัทรนันท์ ปัญสมคิด เจ้าหน้าที่ออกแบบและวิธีการนำเสนอ นางสาวอังคณา แม้นกลิ่นเนียม วิสัยทัศน์ ซื่อตรง จริงใจ ตรงไปตรงมา สะท้อนในสิ่งที่ตัวเองเป็น ค่านิยม ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษา นำพาความสำเร็จ พันธกิจ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแล ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม คณะกรรมการบริหารฝ่ายสวัสดิการ หมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด หัวหน้าฝ่ายสารสนเทศ นางสาวณัฏฐณิชา วังเย็นธนาสิริ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง มีทักษะความเป็นผู้นำ การตัดสินใจ แก้สถานการณ์เฉพาะหน้า มีความรับผิดชอบ เปิดใจและยอมรับความคิดเห็น หน้าที่ความรับผิดชอบ ควบคุม กำกับดูแล สั่งการ เป็นตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างฝ่ายต่างๆ ที่ปรึกษาหัวหน้าฝ่ายสารสนเทศ นายธนพล บุญชูอยู่คง คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ คล่องแคล่ว มีทักษะความเป็นผู้นำ หน้าที่ความรับผิดชอบ ทำหน้าที่ช่วยเหลือหน้าที่ของหัวหน้า ทำหน้าที่เมื่อหัวหน้าไม่สามารถปฏิบัติได้ เจ้าหน้าที่จัดเก็บข้อมูล นายพิมพัฒน์ เหลืองสมบัติ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆ มีความรอบคอบ ใส่ใจในงาน มีความรับผิดชอบ หน้าที่ความรับผิดชอบ จัดเก็บวิดีโอนำเสนอ รวบรวมสรุปรายงาน สรุปความคิดเห็น และรายงานผลปฏิบัติงานข้อมูลต่างๆ นำเสนอต่อหัวหน้า ติดต่อประสานงานกับบุคคลในหน่วยงาน หรือฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ให้บริการข้อมูลต่อสมาชิกในห้อง เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไป เจ้าหน้าที่จัดทำข้อมูลสารสนเทศ นางสาวภัทรนันท์ ปันสมคิด คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถด้านการทำสื่อ หน้าที่ความรับผิดชอบ จัดทำสื่อนำเสนอ เช่นวิดีโอ PowerPoint เจ้าหน้าที่ออกแบบและวิธีการนำเสนอ นางสาวอังคณา แม้นกลิ่นเนียม คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถด้านการออกแบบวางแผนงาน หน้าที่ความรับผิดชอบ ออกแบบการนำเสนอ สรุปงานสารสนเทศเป็นรูปเล่ม และนำเสนอต่อหัวหน้าฝ่าย กิจกรรมอบรมให้รู้แบ่งปันความดี หนึ่ง ชื่อกิจกรรม อบรมให้รู้แบ่งปันความดี สำหรับรายละเอียดและร่างแผนการจัดกิจกรรม ได้แนบมากับเอกสารประกอบการประชุม สอง ผู้รับผิดชอบกิจกรรม คณะกรรมการฝ่ายสารสนเทศหมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด สาม หลักการเหตุและผล ตามที่ฝ่ายสารสนเทศได้มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในด้านสารสนเทศ และส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ของหมู่เรียนในหมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด ทางฝ่ายสารสนเทศจึงเล็งเห็นในความสำคัญในการเผยแพร่ความดี ฝ่ายสารสนเทศจึงได้จัดกิจกรรมอบรมให้รู้ในหมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการนำเสนอความดีและฝึกทักษะด้านเทคโนโลยีแก่หมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด สี่ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้บุคลากรในหมู่เรียนมีทักษะด้านเทคโนโลยีโดยใช้แอป Canva สอง เพื่อส่งเสริมทักษะในการออกแบบสื่อ สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการออกแบบสื่อกราฟิกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สี่ เพื่อให้นักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้กับรายวิชาที่เรียน ห้า เพื่อให้นักเรียนหมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด มีจริยธรรมคุณธรรมที่ดีงาม ห้า เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักศึกษาหมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบสาม คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักศึกษาหมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด มีทักษะด้านการทำสื่อ หก ระยะเวลาจัดทำกิจกรรม วันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ห้อง หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการออกแบบสื่อกราฟิก ด้วยโปรแกรม Canva สอง นักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด รายละเอียดกิจกรรม หนึ่ง จัดกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Zoom ในการดำเนินกิจกรรม สอง เปิดวิดีโอสอนสาธิตวิธีการทำให้สมาชิกได้รับชม สาม ทำแบบประเมินความเข้าใจใส่กิจกรรมหลังทำกิจกรรมเสร็จสิ้น แปด ขอบเขตการทำกิจกรรม สอนตามลำดับและไม่เร่งรีบจนเกินไป เก้า การวัดและประเมินผล การวัดการประเมินผลในการดำเนินกิจกรรม โดยมีการให้ทำแบบประเมินความเข้าใจในกิจกรรมทุกครั้งหลังทำกิจกรรม โดยมีตัวเลือก เข้าใจ พอเข้าใจ ไม่เข้าใจเลย เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลความเข้าใจในกิจกรรม จากนักศึกษาหมู่เรียน หกสิบสี่ทับหกสิบเจ็ด ว่าด้วยเข้าใจมากน้อยเพียงใด ถ้าผลสำรวจมีความเข้าใจร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป ถือว่ากิจกรรมประสบความสำเร็จ สิบ เกณฑ์ผ่านกิจกรรม การผ่านกิจกรรมครั้งนี้จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่อไปนี้ จะถือว่าผ่านกิจกรรม เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง ให้ครบทุกครั้ง ทำผลงานได้